มาค่ะพี่น้องนะคะข่าวด่วนนะคะเรียกได้ว่าด่วนจริงๆค่ะพี่น้องนะคะโอ้โหเรียกได้ว่าแรงไม่แผ่วจริงๆนะคะสำหรับทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้องเป็นว่างานเข้ารัวๆอีหลีนะคะสำหรับทางด้านอ่า แม่พญาลำเพลินค่ะพี่น้องนะคะหลายคนก็คือสิพากันรู้จักดีอยู่ตัวนะคะเพิ่นได้มีการออกมาอัปเดตนะคะสำหรับคิว น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้องคิวงานของน้องอุ๋งอิ๋งนะคะหลังจากที่ นี่แหละนะคะหลังจากที่อ่าอ่าสิว่าจังไดล่ะนะคะอ่าช่วงช่วงหลังปิดฤดูกาลจังซี่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะนะคะมาเบิ่งกันค่ะพี่น้องว่าเป็นจังไดนะคะบ่แม่นบ่แม่นงานหลังปิดฤดูกาลนะคะก่อนปิดฤดูกาลนะคะงานแบบ รายการทีวีเนาะพี่น้องเนาะนะคะเอิ้นว่าได้มีการติดต่ออุ๋งอิ๋งมาแบบรัวปังมากๆนะคะเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนเลยค่ะพี่น้องโอ้โหเรียกได้ว่าปังจริงๆนะคะแรงไม่แผ่วนี่แหละค่ะพี่น้องสำหรับคนที่บอกว่าอุ๋งอิ๋งกระแสตกจังสันจังสีอยากสิให้มาเบิง ผลงานแบบคัก อีหลีของน้องอุ๋งอิ๋งอยากให้มานั่งเบิงคิวการคิวงานของน้อง แล้วก็อยากสิถามว่าน้องได้พักผ่อนบ่ให้ถามแค่ส่ำนี้ นะคะคันน้องบ่ได้พักผ่อนก็แสดงให้เห็นละตัวว่างานหลายคักส่ำใด เนาะพี่น้องเนาะเอามาเบิ่งกันนะคะนี่นะคะพี่น้องสำหรับทางนั้นแม่พญาลำเพลินเพิ่นได้มีการออกมาเคลื่อนไหวอัปเดตคิวงานของอุ๋งอิ๋งแบบนี้ นะคะเพิ่นก็บอกว่าคิวร่วมรายการทีวีและพบสื่อดัง ศิลปินพอโจและก็อุ๋งอิ๋งทีมหนังค่ายออกนะคะสำหรับในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะพี่น้อง นะคะในวันที่หนึ่งมิถุนายน ศิลปินนะคะก็คือบอสโจกับน้องอุ๋งอิ๋งศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพงและก็ทีมหนังค่ายออก ร่วมรายการทุ่งลูกทุ่งสแควร์ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิณเวลา สิบสี่นาฬิกาก็คือบ่ายสองนี่แหละค่ะพี่น้องเป็นจังใดงานแรกนี่โอ้ยเป็นตักคนลุกแห้งค่ะพี่น้อง ในวันที่หนึ่งมิถุนายนเดนะคะอยู่ ลูกทุ่ง ในรายการลูกทุ่งสแควร์นะคะอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเนาะพี่น้องเนาะนะคะหนุ่มโจอุ๋งอิ๋งศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพงและก็ทีมงานหนังค่ายออกค่ะพี่น้อง นะคะสิไป ร่วมในรายการรายการนี้นะคะเวลา สิบสี่นาฬิกาค่ะพี่น้อง นะคะยิ่งใหญ่อย่างแน่นอนนะคะเป็นอย่างคือว่ายิ่งใหญ่ คนไปหลายอย่างแน่นอนค่ะพี่น้อง นะคะแค่ นักแสดงหนังค่ายออกนี่โอ้หลายคนเลยนะคะก็มารอเบิ่งกันนะคะแล้วก็มีแบบศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกนะคะกับ รอติดตามได้เลย นะคะมาอีกค่ะพี่น้องนะคะสำหรับต่อมานี้บ่ได้ระบุวันที่นะคะแต่ว่ามีงานมาค่ะพี่น้องว่าพบปะนักเรียนนักศึกษา มหาลัยรอ confirm วันนะคะศิลปินก็คืออ่าบอสโจน้องอุ๋งอิ๋งและกะทีมหนังไคอ้อค่ะพี่น้องมาต่อกันเลยยาวๆนะคะในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน ศิลปินก็คือบอสโจและกะอุ๋งอิ๋งค่ะพี่น้องนะคะ โอ้ยมือเดียวมื้อสองคิดเบิ่งในวันที่ สิบเอ็ดได้นี่ ยามมื้อเช้ารายการไม่หมดนี่ นะคะส่วนอ่าตอนเย็นรายการหม่ำโต๊ะเดียววาซานนะคะเป็นจังไหน มือเดียวนี่สองงานวันเถาะนะคะมือเดียวสองงานแล้วก็บ่แน่ใจคือกันนะคะว่าอ่าในวันที่ สิบเอ็ดเนาะพี่น้องเนาะนี่มีงานแสดงยามมื้อแลงอีกบ่นะคะคันมีก็เป็นสามงานพุ่นล่ะค่ะพี่น้องนะคะก็ถือว่าสุดยอดอีหลีนะคะยามเช้านี่เป็นรายการใหม่หมดนี่ตอนเย็นสิเป็นรายการหม่ำโต๊ะเดียวค่ะพี่น้องอันนี้ในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน ต่อมาอีกค่ะพี่น้องยังบ่ทันได้เบิดในวันที่ สิบเก้า มิถุนายน นะคะศิลปินอ่าศิลปินค่ะพี่น้องได้แก่ ตูมตามและกะเบล สถานที่ก็คือ อ่ารอค่ะพี่น้องก็คือรอนะคะถ่ายรายการหัวท้ายตายก่อนรายการแชร์รอ confirm และรายการพวกออนไลน์คุยแซบโชว์รอ confirm นะคะวันที่มิถุนา มิถุนายนรอ confirm รายการใหญ่พันนะพี่น้องเป็นจังใด ถือว่าสุดยอดอีหลีนะคะต่อมาอีกค่ะพี่น้องนะคะในเดือนกรกฎาคม หกแปด เดือนกรกฎาคมนี่ก็คือหลังปิดฤดูกาลไปแล้วเด้อค่ะพี่น้องเพราะว่าบอสโจเพิ่นสิปิดฤดูกาลในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน เนาะพี่น้องเนาะนะคะแล้วนี่ล่ะคันบอกว่าเดือนกรกฎานี่หมายถึงหลังหลังปิดฤดูกาลไปแล้วนะคะในวันที่ เอ่อสิบสอง กรกฎาคมค่ะพี่น้อง นะคะถ่ายรายการ The Ghost Radio พี่แจ็คสัมภาษณ์สดๆนะคะ ต่อมาอีกค่ะพี่น้องในวันที่ สิบสาม กรกฎาคมไหว้ไคอ้อใหญ่ที่สุดแล้วก็เป็นวันเกิดน้องอุ๋งอิ๋งรอบสื่อมวลชนที่อีสานสถานที่ก็คือขอนแก่นค่ะพี่น้อง ต่อมาค่ะพี่น้องในวันที่ สิบห้า เป็นจังไหนงานเขารัวๆบ่มุสวะ นะคะในวันที่ สิบห้า เอิ้นว่าเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ยาวๆเลยเด้สิบสอง สิบสาม สิบห้า แล้วก็มา สิบเจ็ด ค่ะพี่น้อง อ๋อวันที่ สิบห้า นะคะวันที่ สิบห้า อ่ารอบสื่อมวลชนไคอ้อกาล่าพรีเมียมที่กรุงเทพนะคะ ต่อมาค่ะพี่น้องในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนะคะก็คือหนังไคอ้อได้มีการฉายทั่วประเทศนะคะอุ๋งอิ๋งก็ได้มีการนี่ละเดินสายพบปะแฟนๆที่หน้าโรงหนังทั่วประเทศจนถึงสิ้นเดือนกรกฎาคมขอบพระคุณทุกการติดต่อร่วมรายการนะครับนะคะพอโจอุ๋งอิ๋งทีมงานหนังไคอ้อพร้อมเสนอครับนะคะแล้วก็สำหรับผู้ใดที่ว่าสนใจนะคะ อยากสิแบบติดต่องานนะคะรายการต่างๆจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องนะคะสื่อมวลชนจั่งซี้อยากสิแบบติดต่อก็สามารถติดต่อมาได้นะคะที่เบอร์ค่ะพี่น้องก็สิเป็นเบอร์ อ่าศูนย์หกหนึ่งนะคะเก้าสามเก้าสามเก้าหนึ่งห้า นะคะแล้วก็คันผู้ใดอ่าอยากติดต่อแบบ แบบในรูปแบบแฟนเพจจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะก็สามารถติดต่อได้อ่า Facebook หนุ่มโจยมนิลสาวน้อยอ่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะก็สามารถติดต่อทางด้านบอสโจได้ นะคะโอ้โหเรียกได้ว่าคิวการคิวงานนี้แน่นบักคักเลยค่ะพี่น้องแล้วก็เชื่อว่า นะคะก็สิมีรายการอื่นๆติดต่อมาอีกหมู่เจ้าคิดคิดว่าแม่นบ่ นะคะยิ่งเฉพาะช่วงแบบปิดฤดูกาลนี่รายการต่างๆรายการทีวีนี่แฮ่งสิติดต่อมาคักนะคะหมู่เจ้าบ่ต้องพูดถึงบ่ต้องห่วงเลย นะคะนี่แหละค่ะพี่น้องสำหรับคนที่บอกว่าอุ๋งอิ๋งกระแสตกนะคะอยากให้มาเบิ่งคิวงานน้องอีหลี นะคะอยากให้มาเบิ่งคิวงานอีหลีนะคะเรียกได้ว่าสำหรับศิลปินคนนี้ค่ะพี่น้องเทิงเก่งเทิงขยันเทิงอดทน บางบ่ได้นี่ต้องแบบเป็นการ อ่าสิว่าจั่งใดล่ะฝึกฝนร้องเพลงนะคะบ่ซั้นก็ได้มีการพบปะทักทาย เอฟ ซี แฟนคลับนะคะไลฟ์สดจั่งซี้ค่ะพี่น้องไลฟ์สดร้องเพลงจั่งซี้นะคะเอิ้นว่า อ่าอยู่นิ่งบ่ได้นะคะคนที่อยู่นิ่งบ่ได้นี่หลายคนนี่สิว่าจั่งใดล่ะก็รู้อยู่แล้วนะคะว่าเป็นคนที่เจริญอย่างแน่นอนเนาะพี่น้องเนาะบ่อยู่ซื่อซื่อค่ะพี่น้องว่างบ่ได้นี่ต้องแบบหาแนวเฮ็ดทันที นะคะนี่ล่ะก็ที่ว่าน้องเก่งมากๆน้องสุดยอดอีหลีเนาะพี่น้องเนาะเอาล่ะก็เชื่อว่าหลังจากนี้ก็สิมีรายการอื่นๆติดต่อมาอีกมากมายอย่างแน่นอน เนาะพี่น้องเนาะก็ต้องมารอเบิ่งกันนะคะเอานั่นนะคะพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะคะขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะพบกันใหม่สวัสดีค่ะ